ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ครับอีกบ่ <coughs> กี่ชั่วโมงเนาะครับเนาะก็จะเป็นมื้อใหม่นะครับเป็นวันขึ้นปีใหม่นะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันส่งท้าย นะครับวันส่งท้ายปีเก่านะครับครับสิ่งใดนะครับพี่น้องเฮา ที่ไม่ดีเนาะครับเนาะ ก็ ให้หายไปกับปีเก่านะครับ ขัดเก่าออกเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ สิ่งใดดีๆนะครับก็ให้เริ่มเข้ามาตั้งแต่นะครับ เป็นมือใหม่ก็คือหกทุ่มขึ้นไปเนาะครับเนาะ ครับแอดขออวยพรให้พี่น้องเฮาสุขุสุขคนนะครับเนาะ ครับเฮงๆปังๆนะครับหลังจากปีใหม่ไปแล้วนะครับบ่ว่าจะเป็น แนวทางนะครับ รัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลลาวนะครับพี่น้องเฮากะ อยู่กับแอดนะครับจะให้ความ มั่นใจนะครับกับพี่กับน้องนะครับ บ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยนะครับ กับลาวพัฒนานะครับ ครับผลงานรอบที่แล้วนะครับของท่านอาจารย์นะครับคลิปนี้นะครับพานิบรรยายสุพี่สุน้องเขาฟังนะครับ ครับจะเป็นเลขชุดวินนะครับคือเก่านะครับ ลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ วันที่สามนะครับพี่น้องซี่ครับหวยลาวพัฒนาจังค่อย อ่าสิออกนะครับหรือว่าสิออกวันที่สองหรือว่าประมาณวันที่สองที่สามนะครับ ครับประมาณนี้นะครับเพราะว่าวันที่หนึ่งหยุดคือกันนะครับ วันที่สองนะก็น่าจะหยุดชดเชยเนาะครับเนาะ ครับเพราะว่าวันที่หนึ่งนี่ ตรงกับวันนะ <coughs> เบิ่งปฏิทินกันพี่น้อง <coughs> ครับวันที่หนึ่งนี่ตรงกับวัน อันนี้ของ ครับวันที่ หนึ่งนะครับตรงกับวันพฤหัสวันพุธนะครับพี่น้องซี่วันที่สองนะครับตรง กับวัน พฤหัสนะครับ ครับลาวพัฒนาจะออกนะครับวันที่สามนะครับพี่น้อง วันที่สามมกราคมนะครับ สองห้าหกเจ็ดนะครับเนาะ ครับแนวทางนะครับมื้อนี้ก็ จะมา ตามให้พี่น้องเข้าคือเก่านะครับแนวทางลาวพัฒนานะครับของท่านอาจารย์อเวียงจันทน์นะครับ ผลงานรอบที่แล้วนะครับของท่านอาจารย์อเวียงจันทร์นะครับเข้าที่เลขห้านะครับมาให้เห็นแน่นอนนะครับระหว่างห้ากับสี่ ครับเลขวิ่งสองตัวนะครับเนาะ ครับก็มาเข้าที่เลขห้า <coughs> ครับเพราะว่าผลหวยลาวพัฒนาออกเก้า เก้าสองล่างนะครับสามตัวบนสองหกห้าบนนะครับ เก้าสองล่างนะครับ ครับเขาเรียกบนนะครับพี่น้องซี่เข้าที่หกห้านะครับ เลขออกหกหกห้านะครับสองหกห้า ครับนี่คือบนนะครับเนาะ ครับ <coughs> พี่น้อง เอฟ ซี นะครับชุด นี่นะครับที่อัดลงเป็นคลิปที่สองนะครับ จับคู่ให้พี่น้องเฮ้านะครับเป็น เป็นเลขนะครับที่อาจารย์เพิ่น เรียกว่าชุดซับขาหลอกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ จริงๆแล้วนะครับเพิ่นให้เป็นตัวนี้นะครับเป็นสี่หก ตัวนี้เป็นห้าหกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่า หก ครับเพิ่น เพิ่นซ่อนไว้เนาะครับเนาะ ก็มาเป็น สี่หกห้าหกนะครับ ครับมีรอบฟันธงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี โค้งสุดท้ายนะครับเหลือ เวลาอยู่สองชั่วโมงนะครับ อาจารย์เวียงจันทร์โทรมาด่วนนะครับเปลี่ยนตัวเลข เปลี่ยนตัวเลขด่วนนะครับเนาะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขด่วนนะครับ ก็คือ เน้นเจ็ดสี่นะครับกับหกกับสี่หกนะครับมาออก ห้าหกนะครับพี่น้อง ครับเข้าที่ห้าหกนะครับหกห้านะครับ อ่ะมาตามต่อนะครับ วันศุกร์นะครับ <coughs> วันศุกร์ที่สามนะครับพี่น้องซี่ มกราคมนะครับเอา ปีใหม่แล้วนะครับ สองห้า หกแปด ครับศุกร์ที่สามมกราคมสองห้าหกแปด ไฟอาจจะระยิบระยับจักหน่อยนะครับพี่น้องเพราะว่า ไฟพลังงานนะครับเนาะมันจะออกแสงระยิบระยับจักหน่อยนะครับเพราะว่า มันบ่คือไฟฟ้าอันนี้เฮานะครับ <coughs> ชุดวินนะครับ ชุดวินนะครับพี่น้อง ครับตำลาวนะครับพี่น้องซี่ ชุดเป็นตำลาวนะครับ ครับอเวียงจันทน์นะครับเอาตัวใหญ่ๆให้พี่น้องเขาเลยเนาะครับเนาะ ครับคลิปนี้นะครับมีเฉพาะเลขวินนะครับพี่น้องซี่ เฉพาะเลขวินนะครับ เอาขออนุญาตขีดตารางสักวันนะครับพี่น้อง เอาบ่ต้องขีดตารางเอาสูตรเก่านั่นแหละพี่น้อง ย้ายไปคือเก่านะครับเนาะ ครับมีสี่นะครับพี่น้องซี่ มีสี่นะครับ <coughs> มีห้านะครับ มีสี่มีห้า มีสองนะครับ มีหกนะครับพี่น้อง มีสี่มีห้ามีสองมีหกนะครับเลขวินนะครับเนาะ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับเลขวินของท่านอาจารย์นะครับ ครับมีสี่ตัวนะครับตัวที่มีโอกาสมาเนาะครับเนาะ ตัวที่มีโอกาสมา ครับตัวที่ ตัวเพิ่นสิจับใส่อีกนะครับบ่รู้ว่าเป็นตัวใดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าเด่นๆมีสี่มีห้ามีสองมีหกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอามาลุ้นกันต่อเนาะครับเนาะ ครับรอติดตามคลิปต่อไปได้พี่น้อง เอฟ ซี ครับแคปหน้าจอครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์นะครับอเวียงจันทน์ ครับที่ส่งตัวเลขแนวทางนะครับมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกเฮานะครับได้ไป เอาเลขวิ่งแม่นๆเนาะครับเนาะเลขวิ่งแม่นๆนะครับ มาให้พี่น้องเฮานะครับ มาเทียบมาเคียงนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับหรือว่าสิมีโตเปลี่ยนแปลงหรือว่าจังไดแอดก็ยังพันได้รู้พันได้ทราบเนาะครับเนาะ ครับนี่คือ ตัวเลของค์ประกอบนะครับ ชุดวินของตำลาวนะครับ ของท่านอาจารย์อเวียงจันทน์นะครับพี่น้องซี่ ครับท้ายคลิปนี้นะครับ ร่วมฉลองปีใหม่กันนะครับ พี่น้องซี่เหลือเวลาอีกบ่กี่ ชั่วโมงข้างหน้าเนาะครับเนาะครับขอให้พี่น้องเฮา นะครับสุขหูสุขคนเนาะครับเนาะโชคหมานเฮงๆปังๆลำลำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ